ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับ รายการที่มีวัฒนธรรมและความบันเทิงเต็มรูปแบบครับแหมผมอยากให้ท่านผู้ชมเป็นเหมือนพวกเราสองคนแล้วครับผมนะฮะ
ครับคือมีความสุข
มันระแวงระวังไงไม่รู้เนี่ย
<laughs> อ้าว
ครับ
เหมือนเช่นเคยครับวันนี้เราเชิญคุณพระเชี่ยวนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเอเชียศึกษาและเป็นผู้ร่วมเขียนบทภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับรองศาสตราจารย์ดรสุเนศชุตินทรานนท์ครับ เชิญครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
เอาครับอาจารย์วันนี้เราคงจะคุยกันต่อนะฮะถึงเรื่องราวของยุทธหัตถีของพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชที่เราเคยเรียน นะฮะอีทางทางฝั่งพม่าเนี่ยเขามีวรรณคดีหรือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมฮะ
ทางฝั่งพม่าเนี่ยนะครับ
ครับผม
จะมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันในพระราชพงศาวดารของเขา
ครับ
ครับ
นะฮะซึ่งภาษาพม่านั้นเนี่ยจะเรียกว่ามหายาสเวง
มหายาสเวง
แต่จริงๆเนี่ย
ครับ
มันเป็นการเรียกเพี้ยนมาจากคำว่ามหาราชวงศ์ คำว่ามหาราชวงศ์คือวงอันยิ่งใหญ่
ครับ
ก็คือวงของพระมหากษัตริย์ก็จะมีเรื่องราวของการยุทธหัตถีอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเรื่องการยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยจึงมีอยู่ในพงศาวดารพม่าที่พม่าจะเรียกว่ายาสเวง
ครับ นะครับเอาละครับผมเชื่อว่าก่อนอื่นท่านผู้ชมคงอยากจะรู้นะฮะแล้วก็ทำความรู้จักกับ
อืม
ช้างที่อยู่ด้านหลังเรานะฮะ
ครับ
ครั้งก่อนนั้นเราเคยได้ชมทางฝั่งนี้เป็นฝั่งของทางไทยนะอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง ฝั่งนี้เราเคยเห็นมาแล้วทางฝั่งนี้นะฮะ
คือทางฝั่งนี้เนี่ยนะครับต้อง
ครับอาจารย์ครับ
ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าพอเขาจะทำเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีหลักฐานข้อมูลทางประวัติศาสตร์เข้ามาประกอบบ้าง
ครับ อืม ครับ ฮะ
เช่นช้างทางนี้จะค่อนข้างมีขนาดดูเคืองกว่าใหญ่กว่าหน่อยกับช้างอีกทางหนึ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าเพื่อแยกแยะให้เห็นว่านี่ช้างข้างพม่านะ
อ่า
เขาก็ติดเกราะ นะฮะเกราะเนี่ยก็ใช้เป็นสีทองทีนี้เกราะนี่เป็นลักษณะเกาะเกร็ดก็ถ้าดูใน หลักฐานต่างๆก็พอใกล้เคียงว่าช้างติดเกราะเนี่ยมีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นช้างที่ใช้รบนะฮะของทางพม่าของทางไทยนั้นเนี่ย
ครับ ครับผม
ก็อาจจะไม่มาเน้นข้อเด่นทางด้านนี้พอดูอย่างนี้เราก็จะเข้าใจได้ว่า
อืม นะฮะ
อันนี้เป็นช้างของทางพม่านะครับ
พม่านะฮะ
อาจารย์จริงไหมครับที่ว่าพระนเรศวรมีการท้าทาย
ตะโกนออกไป
อ๋ออันนี้นี่
อ้าวพระมหาอุปราช
อันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยอยู่ในพระราชพงศาวดารของเรา
ครับผม
นะฮะว่าพอช้างมาเจอกันพับในสมรภูมิเพราะว่าของเรานั้นเนี่ยบุกเข้าไปในกองทัพของข้าศึก
ครับ
แล้วก็ตรงนั้นต้อง จินตนาการภาพที่พงศาวดารเสนอก็คือว่าถูกห้อมล้อมด้วยกองฐานข้าศึกหมดจะมีก็แต่ทหารเล็กน้อยที่อาจจะตามมาทัน
ครับ
นิดบ้างนิดหน่อย
นี้ จะทำยังไงล่ะครับคุณเท่งสู้จะสู้กับเขาไงคนเขาตั้งเป็นหมื่นเป็นพันคนเรา
ครับ
อ๋อ
มีไม่กี่สิบเงี้ยนะฮะ
อ่า
ครับ
ก็ต้องท้ามา
ตะโกนร้องเลย
สู้ตัวต่อตัว
ไหนๆวันนี้เราเห็นช้างทางฝั่งพม่าแล้วอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องยุทธหัตถีในในในแบบฉบับของพม่า
ทีนี้ทีนี้ ในในในมุมในมุมของพม่าคืออันนี้ต้องต้องต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนในเรื่องของยุทธหัตถีเนี่ยนะฮะเหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์สงครามเดียวกันแต่พูดใน
ครับ ครับ อีกแง่มุมใช่ไหมอาจารย์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เหมือนกันนี้ทางฝ่ายพม่านั้นเนี่ยเขาก็เล่าประมาณนี้ว่า ในจังหวะที่จะเกิดการสัพยุทธกันเนี่ย
ครับ
นะฮะ ทางพม่าเนี่ยเขาก็ยืนช้างเรียงคงประมาณว่าเป็นหน้ากระดาน มีช้างของพระมหาอุปราชาเนี่ยเป็นประธานนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็มีช้างของเจ้าเมืองชามโรนะฮะมีช้างของนักจินนองมีอะไรเงี้ยยืนเรียงกันงี้ส่วนสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยนะฮะในพระ
เรียงหมด
ครับ
พงศาวดารบอกว่าท่านก็นำทหารออกมาเพราะงี้พอท่านก็เห็นพระมหาอุปราชาเนี่ยอยู่ไกลๆท่านก็จงใจว่าจะไปทำยุทธหัตถีด้วย
ครับผม
ครับ
ก็ใส่ช้างตรงไปทางนั้นในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ พลที่อยู่หน้าช้างสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยก็เป็นพวกพลปืนก็ยิงสาดกระสุนไว้ก่อน ไม่ให้ใคร
ยิงก็ออกข้างหน้าก่อน
อ๋อ
เข้ามาใกล้ช้างพระนเรศวรนี้ ในขณะนั้นเนี่ยนะฮะออพอทางฝ่ายช้างพระนเรศวรกำลังจะมุ่งเข้ามาเนี่ย
ครับ
เจ้าเมืองชาปโรเนี่ยเป็นราชองครักษ์
อ๋อ
ใช่ไหมแทนที่เขาจะปล่อยให้ช้างของสมเด็จพระนเรศวรเข้ามาใกล้
ครับ
ครับ
เขาก็ จะใส่ช้างของเขาไปกันให้มหาอุปราชา
อื
อ๋อ
ม
เขาก็ชัก ผ้าหน้าลาหูออก
เปิดตา
นี่เพราะช้างมันตกมันอยู่
อืม
ปรากฏว่าไอ้ช้างนี่พุ่งออกไป
ครับ
ช้างไอ้ตัวนั้นแทนที่มันจะวิ่งไปชนกับช้างพระนเรศวรมันหันมาชนช้างมหาอุปราชา
ครับ เอ้า
อ้าว
ก็อันนี้ไงเ
มาชนกันเองอ่ะ
ด้วยความตกใจหรือไงอาจารย์
อาชน ชนอย่างแรงมากเลยช้างมหาอุปราชาบาดเจ็บ
อ๋อ ครับ
พงศาวดารบอกถึงกระจามสนั่นบาดเจ็บนี่ในในระหว่างที่ชุลมุนชุลเกเนี่ย
วุ่นวายตรงนั้น
ทหารของสมเด็จพระนเรศวรนี่ก็ยิงปืนออกมาใช่ไหม
ครับ
กระสุนพลัดถูกมหาอุปราชา
อ๋อเหรอ
เออถูกปืนซบกับคอช้างไอ้ไอ้กลางช้างก็ลงมา ประคองสิคราวนี้เอาช้างไปหลบใต้ต้นไม้ส่วนไอ้ไอ้ทหารที่เหลือก็เอาช้างนี่ไปล้อมช้างพระนเรศวรไว้สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยไม่ทราบในพงศาวดารพม่าบอกว่าพระมหาอุปราชาเนี่ยสิ้นพระชนม์ไปแล้ว
อื
ใช่ไหมทีนี้พอถูกล้อมถูกอะไรมากเข้าท่านก็เห็นเหลือกำลังท่านก็เอาทหารกลับเข้าเมืองประมาณนั้นอันนี้ก็คือเป็นคำบอกเล่าของหลักฐานพม่านะสมเด็จพระนเรศวรก็ไม่ได้ลดทอนความกล้าหาญเพราะพระองค์ก็ตั้งใจที่จะไปทำสงครามไปรบจริงๆและจริงๆก็รบกับนายทัพพม่าอีกตั้งหลายคน
ม
ครับ
นะฮะ
ครับและทางทางเราอาจารย์เห็นบอกว่า ตอนที่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยกำลังทำยุทธหัตถีช้างของพระองค์เนี่ย วิ่งหนี
คือคือ
วิ่งหนีพระอาพระมหาอุปราช
คือประมาณว่าถอย
ถอย
ประมาณว่าถอยคือไม่สู้
ครับ
คือเหตุการณ์อันนี้เนี่ย เราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีการพักยกหรือไม่พักยกยังไงประมาณนี้นะเราเราไม่รู้ได้ในในจังหวะของการรบกันนั้น
ครับ
ครับ
แต่ท่านก็มีเวลา
อ๋อ
ที่ท่านจะพูดกับช้างท่านคล้ายๆกับว่าขอร้องว่าถ้าพ่อเรียกช้างพ่อนะถ้าพ่อไม่นั่นงี้เนี่ยว่าไม่ปกป้องเลยก็จะเสื่อมเสียเกียรติยศในหลักฐานเนี่ยบอกสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยหลั่งน้ำพระเนตรด้วยนะ
คือคือให้ความเชื่อให้ความเคารพ ครับ
ครับ
น้ำตานี่ตกไปบนตะพองช้างนะคือ
อืม
ทำให้ช้างเนี่ยรู้รู้สึก
อาจารย์
อะไรนะอาจารย์ตะพองช้างคือตรง
ตะพองคืออะไรอาจารย์
คือเนี่ยตรงส่วนที่เป็นหัวช้างเนี่ยเนี่ย
อ๋อตรงตรงช่วงนี้นะฮะอ่า
เนี่ย เนี่ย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 
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยตกไปเนี่ยก็เลยทำให้คล้ายๆกับคล้ายๆช้างเนี่ยรู้สึกอะรู้สึกว่า
มีกำลัง สัมผัสได้นะ
สัมผัสได้แล้วเลยกลับมา
ผมอ่ะ ฮึดสู้
อ่าฮึดสู้
แล้วนะครับทีนี้อยากจะให้อาจารย์ได้คุยเรื่องราวของทางฝั่งพม่าบ้างเราพอจะทราบเรื่องของพระองค์ท่านผ่านวรรณกรรมของผู้ชนะสิบทิศของยาขอบ
วรรณกรรมผู้ชนะสิบทิศของยาขอบเนี่ย
ครับผม ครับ
เป็นยุคก่อนยุคพระนเรศวรหน่อยหนึ่ง
อื
นะฮะไม่ได้ลงมาถึงยุคพระนเรศวรนี่คือข้อที่หนึ่ง
ม ครับ
ข้อที่สองวรรณกรรมของยาขอบเนี่ยเอาเรื่องมาจาก พระนิพนธ์ของกรมพระนราธิปนะฮะเรื่องพระราชพงศาวดารพม่าและมันมีอยู่สักสิบกว่าบรรทัด
ครับ อืม
ครับ
ที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของบุเรงนองนะอยู่ในพงศาวดารนั้นก็เอาอันนั้นเนี่ยเป็นต้นเขามาปรุงเรื่อง
อืม อ๋อเป็นเขาโครง
นะฮะเป็นเรื่องเพราะฉะนั้นเรื่องผู้ชนะสิบทิศเนี่ยต้องบอกเป็นนิยายเป็นพื้นประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นตัวประกอบสงสัยไหมทำไมเขาเรียกพระเจ้าชนะสิบทิศ
ครับผม
ครับ
อ่ะสิบทิศเนี่ยคุณคุณเท่งคิดว่าสิบทิศเนี่ยทิศไหนบ้าง
ก็คงโอ้โหสิบทิศ
อ่าอ่า
ครบไหมฮะอาจารย์
ก็คงคงจะชนะ
ไม่
ชนะมาทุกทิศ
ทิศปกติเนี่ยเราต้องนับทิศสี่ใช่ไหม
ที่สี่ก็คือ
ครับ
เหนือใต้ออกตกอ่า
เหนือใต้ออกตกครับผม
มากที่สุดทิศแปดใช่ไหมทิศเนี่ย
โอ้แปดนี่ก็ถือว่าเยอะ
แปดทิศ
อ่าก็คืออ่าใช่สิ
นะฮะ
ทิศบูรพาทิศอะไรเงี้ย
ก็ ตะวันออกตะไม่ใช่ตะ
ปัจจิมหรดี
ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงกับมันเฉียงมาเฉียงไปเนี่ย
อ่า
ครับ
ครับ
ก็เป็นแปดใช่ป่ะบุเรงนองสิบ
สิบ
ไปอ่านในพงศาวดารว่าทำไมที่ประกาศสิบทิศเพราะถือว่ายิ่งใหญ่ขึ้นไปเหนือสวรรค์และในบาดาลด้วย
อ๋อ
โอ้อีกสองทิศ
อีกสองทิศนั้นรวมเข้ามา
อ๋อ
คำว่าผู้ชนะสิบทิศเนี่ยเป็นคำที่ยาขอบมาเรียกสมัยหลังแต่แต่ก่อนเรียกพระเจ้าคือกษัตริย์เนี่ยพระเจ้าชนะสิบทิศ
ครับ
อ๋อ
ทีนี้คำกล่าวขวัญเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงบารมีอันยิ่งใหญ่
อืมของพระองค์ท่านนะ
ของพระเจ้าบุเรงนองซึ่งไม่เคยมีในประวัติศาสตร์พม่าที่สามารถปราบดินแดนต่างๆได้มากมายคือยกไปรบถึงเชียงใหม่เนี่ยนะฮะไปปราบพวกฉานที่อยู่ทางตอนเหนือไม่เคยมีครองกรุงศรีอยุธยาได้
ครับ อืม ครับผม
ในช่วงเอาอยุธยาไปรบตีล้านช้างได้อะไรเงี้ยนะฮะของของเราเพราะนั้นเขาเลยถือว่าอืม
นะครับ
เป็นกษัตริย์ที่ที่บุญญาบารมีแสนยานุภาพยกเป็นพระเจ้าจักรพรรดิและถ้าจะเรียกก็เรียกพระเจ้าชนะสิบทิศและที่สำคัญก็คือว่าเขาเรียกอีกชื่อหนึ่ง
พระองค์เก่ง ครับ
พระเจ้าหงสาวดีช้างเผือก แต่ก่อนไม่มีชื่อนี้ครับ
ครับ
แต่พอยกกองทัพมาลบอยุธยาในปีสองหนึ่งศูนย์หก
ครับ
เพราะสงครามช้างเผือกไงแล้วเอาช้างเผือกเรากลับไป
อืม
จึงได้สมัญญานามนี้ขึ้นอันนี้ก็พอสังเขปให้เห็นว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เพราะนั้นเขาก็ต้องมี
ฮะ
ลี้พล พม่ายกมาลบเราในสมัยสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยจึงมีทหารมากกว่าเราทุกครั้ง
อ่ะคุณเท่งวันนี้เป็นไงครับโอ้โหอิ่มอกอิ่มใจ
อืมครับผม แม่ นี่คือ ครับผมนี่คือภูมิปัญญาเป็นตัวอย่างนะครับที่แสดงให้เห็นนะจิตสำนึกรักชาติรักแผ่นดินและความสามัคคีครับไม่ว่าเชื้อชาติใดนะครับผมนะฮะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพระเชี่ยวของเรานะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรสุเนศชุตินทรานนท์อีกครั้งครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ช้างครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ครั
บ
ั
ขอบคุณครับเนอะเป็นไง
บโอ้โหสวยงามสวยงามนะ
เอ อนี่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 คุณพี่ช้างทั้งสองท่านอย่ารีบกลับนะครับอาจารย์รีบกลับ
ครับ
ครับ
สามน้ารออยู่แล้วครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าครับจำอวดหน้าม่านสักครู่ครับคุณพระช่วย